สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
My New Energy
จากโรงเรียน
พะเยาพิทยาคมค่ะ
พบกับรายการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ภาคเหนือของเราอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นถึง 40 องศาเซลเซียส และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเกษตรกรชาวพะเยาที่ได้รับผลกระทบค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแห้งแล้งมากเลยเจ้าผลผลิตมาได้ดังใจเลย
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว สภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องตระหนัก
ตระหนักทุกคนอาจจะทราบว่านี่คือผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อน แต่นี่ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะคะ เพราะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ไว้ว่าโลกของเราจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสภายในอีก 5 ปีข้างหน้าดังภาพที่ปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ
น้ำแข็งขั้วโลกละลาย
เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ขาดแคลนอาหาร
เกิดปัญหาสุขภาพ
เราเผชิญกับปัญหาภาวะโลกรวน หรือภาวะโลกเดือด
ฮะภาวะโลกเดือด
ภาวะโลกเดือดใช่แล้วล่ะค่ะ ปัญหาภาวะโลกเดือด คือการทวีคูณของปัญหาภาวะโลกร้อนทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มสูงขึ้น จากการกระทำของมนุษย์และอุตสาหกรรมค่ะ
คำถามคือเราจะอยู่อย่างไร และเราจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราทุกคนจะต้องตระหนักถึงและร่วมมือกันอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
พวกเราพร้อมแล้วล่ะค่ะ ที่จะพาพวกคุณก้าวไปด้วยกัน โดยการแยกขยะลงถังขยะให้ครบ 4 สี การลดพลาสติก โดยใช้หลักการ 3R คือ 1. Reduce ลดการใช้
2. Reuse ใช้แล้วใช้ซ้ำทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นค่ะ
3. Recycle หรือ Upcycle เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ Recycle ได้
และสุดท้ายนะคะ เทคนิคไม่ลับ 5 ปอค่ะทำให้ค่าไฟของคุณลดลงอย่างเห็นได้ชัด คือการปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้
ปรับแอร์ที่อุณหภูมิ 26 องศาเซลเซียส
การปลดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้
เปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้ฉลากไฟเบอร์ 5 โฉมใหม่ติดดาว
ติดดาว
และข้อสุดท้ายนะคะคือการปลูกปลูกเพื่อลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มพื้นที่สีเขียว และในจังหวัดพะเยาของเรายังมีนกยูงซึ่งเป็นสัตว์ประจำจังหวัดพะเยาของเรา นกยูงสามารถบ่งชี้ได้ว่าพะเยานั้นมีความหลากหลายทางชีวภาพ
มหาวิทยาลัยพะเยาได้มีการส่งเสริมด้านการใช้พลังงานสะอาด ด้วยระบบ solar rooftop และมีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่สอดคล้องกับโครงการปลูกป่าล้านไร่ของกฟผ ที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในจังหวัดพะเยาของเรานั่นเองค่ะ
นอกจากนี้จังหวัดพะเยาของเรายังนำเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ได้ใช้แล้วคือขยะค่ะ แต่ว่านำแกลบที่สามารถนำมาแปรรูปเป็นขยะ เป็นขเป็นพลังงานทางชีวมวล แทนที่จะใช้แก๊สหุงต้มนั่นเองค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยล่ะค่ะมิวมิว ทุกคนเห็นไหมคะว่าโลกของเรานี้มีการอนุรักษ์มากมาย ทุกคนอย่าลืมใช้กันอย่างฉลาดประหยัดและอย่าลืมฟื้นฟูกันด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ห้องเรียนสีเขียว PPK เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ พวกเรา My New Energy
My New Energy ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ